วันนี้ทางตำรวจออกมาเตือนภัยสังคมนะครับในรูปแบบออนไลน์สามรูปแบบด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ยต้องระวังนะครับมิจฉาชีพมาในรูปแบบช่องทางออนไลน์ครับภัยออนไลน์สามรูปแบบนี้นะครับทางพันตำรวจเอกเออสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกล่าวว่านโยบายของผบตรนะครับให้แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนให้รู้เท่าทันถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและก็มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการสืบสวนจับกุมผู้ที่กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างต่อเนื่องนะครับการสร้างความสัมพันธ์นะครับการหลอกลวงเหยื่อในลักษณะที่ฉ้อโกงโดยการแสดงตน เป็นคนอื่นให้เกิดรักโลภหลงนะครับมีทั้งหลอกรักออนไลน์หรือว่า romance scam นะครับแล้วก็หลอกรักชวนลงทุน hybrid scam การข่มขู่กรรโชกทางเพศหรือว่า sextortion นะครับซึ่งมักจะใช้วิธีการนำภาพผู้อื่นมาสร้างเป็นบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ด้วยข้อมูลที่อันเป็นเท็จนะครับทำทีเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ครับแล้วก็หลอกล่อด้วยวิธีการต่างๆมากมายครับทำให้ไปซึ่งเสียไปซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับไปจนถึงความรัก จนเหยื่อเนี่ยยอมมอบทรัพย์สินให้ครับหรือยอมถ่ายคลิปลับของตนเองส่งไปให้กับคนร้ายนะครับท้ายที่สุดเนี่ยคนร้ายก็จะตัดขาด การติดต่อจากผู้เสียหายนะครับหรือว่านำคลิปลับเนี่ยมาข่มขู่เรียกเงินจากผู้เสียหายอีกที ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับมีการแจ้งเตือนประชาชนที่เอ่อเกี่ยวกับอาชญากรรมในรูปแบบออนไลน์เนี่ยนะครับในการจับกุมกระทำผิดมาอย่างต่อเนื่องแต่ปรากฏว่ายังมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับตกเป็นเหยื่ออยู่ ในเรื่องของรักโลภหลงไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือแม้แต่สูงอายุแล้วนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอย้ำเตือนมาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันการฉ้อโกงครับไม่ว่าจะเป็นโดยแสดงตนเนี่ยเป็นบุคคลอื่นผ่านสื่อออนไลน์ย้ำครับว่ามีอยู่สามรูปแบบด้วยกันนะครับไปดู ข้อแรกกันก่อนคือการหลอกให้เกิดความรักครับใช้ภาพของบุคคลที่หน้าตาดีหล่อสวยมาสร้างโปรไฟล์ปลอมให้ดูน่าเชื่อถือนะครับจากนั้นเนี่ยมีการส่งข้อความไปถึงเหยื่อนะครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวหลอกให้เกิดความรักครับขอทรัพย์สินเป็นของขวัญหรืออ้างว่าตนเองเนี่ยหรือเป็นบุคคลในครอบครัวต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลแต่ไม่มีเงินเพียงพอจนเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็มอบทรัพย์สินให้กับมิจฉาชีพเนี่ยไปเป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับข้อที่สองก็คือหลอกให้เกิดความโลภครับใช้ภาพของบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับสร้างโปรไฟล์ปลอมให้ดูเหมือนเป็นนักลงทุนมีทรัพย์สินจำนวนมากครับจากนั้นจะมีการส่งข้อความถึงเป้าหมายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจหลอกให้เกิดความโลภนะครับอ้างว่ามีช่องทางการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงโดยใช้แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ลงทุนปลอมหลอกให้เหยื่อเนี่ยสมัครลงทุนที่ไม่มีอยู่จริงนะครับหรือรับสัมปทานจากรัฐซึ่งเป็นข้อมูลเฉพาะคนรู้จักเท่านั้น ไม่เปิดเผยต่อคนภายนอกหรืออ้างว่ามีทรัพย์สินของตนเนี่ยจำนวนมากติดอยู่ที่ศุลกากรจำเป็นต้องจ่ายภาษีจึงขอให้ผู้เสียหายชำระเงินเสียภาษี อ้างว่าจะให้ผลตอบแทนจำนวนมากครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยไม่มีอยู่จริงครับจนทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อและมอบทรัพย์สินให้เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบนะครับส่วนรูปแบบที่สามคือการหลอกให้เกิดความหลงครับหลงยังไงครับคล้ายคลึงกับการหลอกให้รักเลยครับคือการใช้ภาพของคนที่หน้าตาดีรูปร่างดีครับหลอกล่อชักชวนเหยื่อไปในประเด็นทางเพศครับเช่นการส่งรูปหรือคลิปขณะช่วยเหลือตัวเองอ้างว่าเป็นของตนเองไปให้กับเหยื่อและหยอกและหลอกให้เหยื่อเนี่ยส่งรูปหรือคลิปเนี่ยกลับมานะครับให้กับคนร้ายหรือการขอให้เปิดกล้องวิดีโอคอลหลอกให้เหยื่อถอดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับจากนั้นคนร้ายเนี่ยบันทึกรูปแล้วก็คลิปของเหยื่อเนี่ยมาข่มขู่เหยื่อว่าหากไม่ยอมมอบทรัพย์สินหรือถ่ายคลิปส่งมาให้อีกเนี่ยจะนำคลิปไปเผยแพร่ไปปล่อยในเว็บไซต์จนเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ต้องยอมมอบทรัพย์สินให้นะครับในส่วนของความผิดลักโลภโกรธหลงเนี่ยมีการแอบอ้างนำภาพของผู้อื่นมาใช้ในการฉ้อโกงแสดงตนเป็นคนอื่นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบสองนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นพฤติการของคนร้ายที่ทางตำรวจเนี่ยออกมาเตือนนะครับเน้นย้ำว่าอย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับรักโลภหลงไม่มีอยู่จริงในสื่อออนไลน์นะครับต้องอยู่กับความเป็นจริงเท่านั้นข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ